ฝรั่งขี้นกจ้า มาถ่ายใกล้ๆเลือกมาถ่ายใกล้ๆมาถ่ายฝรั่งหลุดก่อนแล้วก็มาถ่ายฝรั่งเนี่ยตอนที่หยิบลูกมันเนี่ย เธอต้องมาถ่ายฝั่งนี้นะ
เงินอยู่ตรงนี้ ในถุงอะถุงผ้าไม่ก็กระเป๋าดำอะ เงินเธออะ
ผลไม้ตามบ้านนอก
มีเงินเขาโอนให้เขาก็ได้
มานี่ มึงจะกิน กินอะไรนะตื่นแต่ตี 3พอไปตี 3
ตี 3เลยก็
อันมัน
ต้องทำแจ่ว
ตี 3แล้วเด็กเราพลอยก็เด็กยกเลย
ดูเลย
โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้หุงข้าวให้ท่าน
มันกระดังแต่เราแบบตีที่จะโต
นะ
เมื่อก่อนผลไม้ที่ดีที่สุดคือฝรั่ง
ดัง ไม่รอแล้ว
เลยถ้า
เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วนะ
โอนอะไรแล้ว
อันเนี้ย ฝรั่งขี้นกอ่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่ฝรั่งแบบว่ากิมจู ถ้ามาแถวบ้านนอกนี่กิมจูไม่มีนะ มีแต่ ขี้นก
ถ้าบ้าน
เห็ดแจว เห็ดแจวพริกป่น แบบ ของกินหลาย ของกินมันนอกบอกว่าเนาะ
ตี
เดี๋ยวรอบหน้าสิพาไปนา
มันครบมันในทางตีนะเราทางปนเองมันครบปน
มันมาข้างในสุก
ทางปน
มันก็สิออกแข็งๆนะ
นะ
แต่ว่ามันแซ่บ
โอ้ทาง รอเต้อาตู้เจียงรอเต้นะ
มากินน้ำกัน
เย็นเลยเต้
300 300
แบงค์เอ้ยเดี๋ยว
แบงค์500ก็มีไง
ไม่มี